เป็นเรื่องของสาวธุรกิจอันธุรกิจรุ่นใหม่นะครับที่ชื่นชอบผ้าไทยใส่ยังไงให้ดูดีไม่ใช่ไปตัดอ้อยเป็นลูกสาวกำนันอะไรเงี้ยเออใส่ให้ดูดีนะครับนำมาสวมใส่ในชีวิตประจำวันได้แล้วก็เป็นการเพิ่มมูลค่าผ้าพื้นเมืองต่างๆนะครับจะสวยงามขนาดไหนไปติดตามกับพี่อ้อแอ้
อืม ค่ะ อ๋อ
ภัสธิยาทองเฟื่องกันครับ
ชุดสวยๆเหล่านี้ผ่านการออกแบบโดยการนำผ้าทอพื้นเมืองจากชนเผ่าต่างๆ มาประดับตกแต่งให้เป็นส่วนหนึ่งของชุดทำงาน ชุดกิน ชุดเที่ยว หรือชุดออกงาน เป็นความตั้งใจของคุณนุ่น สิรินิภาจากชนบท เจ้าของแบรนด์เสื้อผ้าสิรินิ ตั้งอยู่ในซอยอารีหนึ่ง ที่หลงไหลผ้าพื้นเมือง เก็บสะสมลวดลายต่างๆเอาไว้ และต่อยอดไปสู่ธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ มาถึงทุกวันนี้ก็ สิบสาม ปีแล้วค่ะ พี่ค่ะชุดของขนาดชุดพี่ยังสวยขนาดนี้เลย พี่มีไอเดียและความคิดในการที่จะออกแบบเสื้อผ้าอย่างนี้ยังไงคะ
<chuckles>
มาจากไหนคะ
คือชอบงานพวกงานฝีมือพวกนี้อยู่แล้ว แล้วก็พอเขาทำมาเสร็จ แค่กระบวนการคือก็รู้สึกว่า อืม มันเป็นภูมิปัญญา พอทำผ้านี้มาเสร็จ มันก็มีความงามที่ สวยงามอยู่ในตัวเองอีกของแต่ละกลุ่มชาติพันธุ์อีก ก็เลย มองว่าทุกอย่างที่เป็นผ้าของแต่ละกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยมีเสน่ห์ทั้งนั้น เราไม่มีขีดจำกัดในการดีไซน์ คือเราคิดว่า ต่อให้เป็นผ้าซิ่น ต่อให้เป็นไหม หรือต่อให้เป็นผ้าที่เขาปักอยู่ในตัว เสื้อหรืออะไรเงี้ย เราก็สามารถเลาะออกมาได้ หรือว่าเราจะแบบ จัดมันอยู่ในส่วนไหนของชุดก็ทำได้อย่างเงี้ย
สินค้าของที่นี่มีทั้งชุดเดรส กระโปรง กางเกง เสื้อ รวมไปถึงกระเป๋า และเครื่องใช้ตกแต่งบ้าน ซึ่งในการออกแบบแต่ละชิ้นจะต้องอิงจากการใช้งานของผู้สวมใส่ แต่ละชุดจะต้องสวมใส่ง่าย ไม่ซับซ้อน ใส่ได้ทุกสภาพอากาศ ดูทันสมัย เข้ากับแฟชั่นเสื้อผ้าในปัจจุบันให้มากที่สุดค่ะ
อันนี้เป็นกระโปรงม้งโบราณทั้งทั้งตัวเลย ถ้าเกิดเราไม่ทำอะไรเลยเนี่ย เราจับพันเป็นกระโปรง คือหนึ่ง คือสวมใส่อาจจะแบบลำบากสำหรับคนทำงานที่แบบโอ้ต้องมานั่งพัน เดี๋ยวเดินเดินหลุดหลุดอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย เราก็จับเลาะมาทั้งหมด เราก็คิดไปเลยว่าวันวันหนึ่งสวมไปทำงานแค่รูดซิปใส่ปุ๊บติด เป็นชุดผสมกับผ้าลินิน เวลาการมองดูแล้วมันจะจะรู้สึกว่าเออมันเหมือนแบบ มันร่วมสมัยมันใส่ได้ในชีวิตประจำวันนะคะ มันช่วยได้เยอะการแมทช์นะคะ
ผ้าพื้นเมืองของกลุ่มชาวบ้านหรือชนเผ่าต่างๆ มีทั้งทอ ทั้งปัก ฝีมือประณีต ถือเป็นการถ่ายทอดเอกลักษณ์ประจำท้องถิ่น ผ้าบางชิ้นสามารถเล่าเรื่องราววิถีชีวิตในชุมชนนั้นๆได้เป็นอย่างดีด้วยนะคะ คุณนุ่นบอกว่าลูกค้าตอนนี้เป็นสาวไทยที่นิยมผ้าไทย ส่วนราคาขายตั้งแต่หลักพันจนถึงหลักหมื่นบาท นอกจากกำไรส่วนต่างแล้ว ถือเป็นการสร้างอาชีพและรายได้ให้กับคนในชุมชนนั้นได้อีกด้วยค่ะ ผลงานแต่ละชิ้นสวยงามมากๆนะคะ แต่คุณผู้ชมพี่กัมพูพี่รัชนีคงมองไม่ออกใช่ไหมล่ะคะว่า พอใส่แล้วจะออกมาเป็นยังไง เอาเป็นว่าดูนางแบบคนนี้ดีกว่าค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้านะคะ
ครับ